The Truth เจาะลึกจริง
เจาะลึกจริงค่ะมาติดตามบทเรียนราคาแพงของหนุ่มจาบจ้วงเข้าสาบานตนค่ะจะกลับตัวเป็นคนไทยที่ดีพร้อมแฉยับโดนข่าวบิดเบือนหลอกปั่นหัวค่ะจากกรณีที่มีบุคลากรทางการศึกษาคนหนึ่งค่ะมีพฤติกรรมจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์โดยได้มีการโพสต์ข้อความดูหมิ่นและก็เหยียดหยามสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติในกลุ่ม Royalist Marketplace ตลาดหลวงซึ่งก็เป็นกลุ่มของนายปวินชัชวาลพงษ์พันธ์ค่ะกระทั่งต่อมาก็มีประชาชนจำนวนมากก็ได้มาร้องเรียนทางวิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ซึ่งเป็นสถานศึกษาที่ชายคนดังกล่าวค่ะระบุในโปรไฟล์ว่าทำงานในที่แห่งนี้เพื่อให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวและจำเป็นต้องมีการชี้แจงต่อสาธารณะค่ะ ต่อมาเมื่อวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมาทางด้านของวิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงการดำเนินการสอบสวนแล้วและพบว่าเป็นเรื่องจริงจึงมีมติเห็นควรให้นายกิติทัศน์คำบุญมาพ้นสภาพจากการเป็นบุคลากรของทางวิทยาลัยตามมาตรการและระเบียบของวิทยาลัยโดยมีผลตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปค่ะหลังจากนั้นค่ะในวันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมาศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมออนไลน์ สชอ ก็ได้มีการโพสต์ข้อความค่ะที่มีชายคนหนึ่งติดต่อมาหลังบ้านเพจค่ะเพื่อขอโทษสังคมและขออนุญาตประณามตัวเองที่ปล่อยให้ความคิดเลวทรามแบบนั้นมันฝังเข้าไปในหัวเพ้อไผหลงเชื่อข้อมูลข่าวเท็จเพียงเพราะความสนุกคึกคะนองในช่วงเวลาหนึ่งผมกลับมาหลงผิดไปเชื่อคำโกหกของเด็กวัยรุ่นที่ไม่สามารถรับผิดชอบอะไรได้แต่กลับบอกว่าจะเปลี่ยนแปลงประเทศวันนี้ผมตาสว่างแล้วครับล่าสุดค่ะก็ได้มีการเปิดเผยว่าผู้ที่ออกมาโพสต์ขอโทษนั้นนั่นก็คือนายกิติทัศน์คำบุญมาอดีตบุคลากรกลุ่มงานกิจการนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ซึ่งก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงการกระทำครั้งนี้ว่าสำนึกผิดแล้วและเป็นบทเรียนราคาแพงพร้อมทั้งสัญญาว่าจะกลับตัวเป็นคนไทยที่มีความจงรักภักดีโดยทางด้านของเพจศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคม สชอ ค่ะก็ได้มีการโพสต์ข้อความพร้อมกับคลิปดังต่อไปนี้โดยทางด้านของนายกิติทัศน์พร้อมที่จะกลับตัวกลับใจมาเป็นคนไทยที่มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสตร์กษัตริย์ซึ่งจากที่หลงผิดไปตามกระแสสังคมของกลุ่มคนที่คอยให้ร้ายคอยยุยงปลุกปั่นให้คนไทยหลงผิดหลงเชื่อให้ลุกขึ้นมาต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์บทเรียนที่แสนแพงกับชีวิตในครั้งนี้กิติทัศน์บอกว่าเกิดจากการรับรู้ข้อมูลมาจากโซเชียลแบบผิดๆจากนี้ไปผมตาสว่างแล้วผมจะไม่ทำให้แม่ผมเสียน้ำตาอีกเป็นอันขาดผมพร้อมแก้ไขในสิ่งผิดเบิกเนตรโดยเราค่ะจะไปชมคลิปที่นายกิติทัศน์คำบุญมากล่าวสำนึกผิดเอาไว้ค่ะ
ตามที่ข้าพเจ้านั้นได้กล่าวล่วงเกินพระองค์ทีปังกร ด้วยความประมาทเลินเล่อด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ด้วยความคึกคะนองและความเชื่อคนง่ายของข้าพเจ้านั้นบัดนี้ข้าพเจ้ารู้สึกเสียใจและรู้สึกผิดเป็นอย่างยิ่งจึงจะกราบขอขมาต่อหน้าพระพุทธสิหิงค์ ว่าข้าพเจ้าจะไม่ กระทำการใดๆที่เป็นการจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์อีกต่อไป ข้าพเจ้าจะกลับไปจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ข้าพเจ้ารักเหมือนเดิมเพื่อครอบครัวและเพื่อประเทศชาติและสุดท้ายเพื่อองค์พระมหากษัตริย์ที่ข้าพเจ้ารักและเทิดทูนเสมอมา ขอกราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ